สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาซ่อมสว่านโรตารี่ของ Bosch นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะครับรุ่น สองขีดสองหก ดี เอฟ อาร์ นะครับตัวนี้มาด้วยอาการเปิดไม่ติดนะครับแล้วก็สายไฟเนี่ยเจ้าของก็ตัดไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาเช็คดูข้างในนะครับว่าอะไรเสียนะครับ พอแกะดูข้างในนะครับก็จะเห็นตัวสวิตช์นะครับซึ่งตัวสวิตช์เนี่ยผมก็เช็คแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับยังใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ไปเห็นที่ตัวทุ่นข้างในนะครับมันจะมีรอยแตกอยู่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสาเหตุทำให้เครื่องดับนั่นเองนะครับ ส่วนขดลวดนะครับเช็คแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีขาดไม่มีไหม้นะครับ สาเหตุของเครื่องนี้ที่ไม่ทำงานครับก็จะเป็นที่ตัวทุ่นตัวนี้นะครับซึ่งมันก็หักฟันหลอเลยนะครับ ผมก็ทำการเบิกอะไหล่มาแล้วนะครับก็จะเป็นของแท้ศูนย์นะครับตัวนี้ก็ขนาดเนี่ยก็เท่าเดิมเลยนะครับสามารถแทนของเดิมที่เสียไปได้เลยนะครับ ส่วนชุดเกียร์ต่างๆเนี่ยผมก็ได้ทำการล้างและก็อาจจะระบีใหม่นะครับเพื่อให้ชุดเกียร์เนี่ยทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ แค่นี้นะครับการซ่อมก็เสร็จแล้วนะครับตัวเครื่องก็สามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับและก็สามารถใช้งานได้ทุกโหมดด้วยนะครับ